ชื่อปิ่มนะคะ ก็ที่มาเรียนคอร์สนี้คือปัญหาของตัวเองก็คือเป็นคนที่ไม่สามารถฟังภาษาอังกฤษได้ว่าคิดว่าตัวเองฟังไม่ออกฟังไม่รู้เรื่องค่ะ ก็คือมาคอร์สเนี้ยก็ได้ปลดล็อกคือโค้ชขวัญก็ได้ปลดล็อกแล้วว่าทำอย่างไรถึงจะฟังได้ เพราะว่าเหมือนกับ เราแค่เรา รู้ศัพท์ เราฟังออกแล้วก็เราก็ฟังได้คือโค้ชขวัญก็จะช่วยในเรื่องของ
อย่าง
การปลดล็อกสำหรับคนที่ไม่มีความมั่นใจที่จะพูดกับ คนอื่นๆหรือว่าฝรั่งคนอื่นๆเนี่ยค่ะ ก็ คือถ้าใครคิดว่ากลัวไม่กล้า อย่างเงี้ยค่ะโค้ชขวัญช่วยได้ค่ะ
Sport is a must language
And
for the communication.
huge ocean in my opinion means
Yeah, such as regulation
big.
Everything.
Other people
Like you go to
who thinking about
the ocean,
แล้วก็
you can open your mind, open yourself to the ocean, to the big world.
To go
100%. English not only language, English like
worldwide for improve my
everything
I
for
job.
think
myself.
everybody here want to be proud in your English skill and I want to be that too.
เฮ้ยมันจริงอ่ะมันคือเทคนิคอ่ะที่เราได้เปิดตัวเองออกมาเลยว่า เออเทคนิคนี้มันใช้ได้จริงนะแล้วก็ไม่ได้ยากเลย กับการ Copy กับการ เออเอออืออืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรา เมื่อก่อนเราก็จะคิดว่าเฮ้ยมันยากการพูดคำที่มันยาวๆอ่ะมันไม่ใช่สำหรับเราแต่พอมาตอนแล้วเนี่ยเออเฮ้ยรู้แล้วว่ามันมีแค่นี้จริงๆแล้วก็ ต่อไปก็คือพัฒนาตัวเองยังไงจะไปฝึกยังไงแค่นั้นเองเรามีเครื่องมือแล้วก็ไปฝึกให้มันสำเร็จแค่นั้นเอง ขอบคุณค่ะ